ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับมื้อนี้ยายเวทมีแม่ท้องกับแม่ผสม เพึ่งผ่านรอบบ่ยายเวท
ครับครับ
มาเปิดราคาแพ็คคู่เนาะ
ครับ
เอ่อเป็น แม่นี่เป็นแม่ผสมโตบ่แม่นี่ผสมโตเพิ่งได้เดือนหนึ่ง
ผสมโตผสมโต แมน
แล้วก็ แม่นี่ได้ สี่เดือน ผสมได้สี่เดือน รับประกันท้อง ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง รับประกันท้องแม่นี่ครับนี่ มีใบมีหลอด เดี๋ยวเบิ่งแม่แรกก่อน เดี๋ยวนี่เวียดเอ่อ คมนี่สองตัวนี้เปิดไปไลฟ์มันไหน
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันครับ
สองตัวนี้เปิดไว้หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทเนาะ
ครับ
ต่อรองราคาได้บ่เนี่ยเวียด
ครับต่อรองราคาด้วยครับ
ขอเบอร์โทรนะ
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับพี่น้องโทรเข้ามาต่อรองราคากับยายเวียดเพิ่นได้เด้อครับ แม่นี่รับประกันท้องว่าแม่นี่
หมดแล้วครับสมผ่านรอบ
แม่นี่ผสมพันธุ์รอบเนาะ
รอบหนึ่งรอบครับ
ผสมตัวพันธุ์รอบบ่ได้รับประกันท้องเด้อครับแม่แม่นี่ ท้ายสูงหลายปานใดยายเวียดแม่นี่
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับหลายกันนั่นสูงกว่านั้น
ท้าย แม่นี่ท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับ แม่นี่ ได้ลูกมาแล้วจักตัวยายเวียด
ไอ้ลูกมาเล่าสองตัว
แม่นี่ลูกสองแล้วเด้อครับพี่น้องลูกสอง ลูกสามผสม
ครับ
ได้เดือนหนึ่ง
ครับ
ผ่านรอบ ได้เดือนหนึ่ง
อันรอบ
เอาไปรุ่นเอาเนาะยายเวียดเนาะท่านเนาะ
แมนครับเป็นรุ่นเอาครับ
เอาไปรุ่นเอามีตำหนิหยังบ่ยายเวียดแม่นี่
นี่ครับรับประกันตำนี้เบิดครับ
แม่นี่ตำหนิบ่มี
ครับ
สวงสุดขาถกขาถอนหางดอกก็บ่มี
ลูกลูกจริงกับมีครับ
นมติงก็บ่มีเนาะแม่นี่ เบิ่งรายละเอียดตัวโอนโตครับบัดนี้ ต้นตัวแม่นี่ก็แข้งขาใหญ่ดีอยู่ครับพี่น้องแข้งขาใหญ่ดี
เดินสวยๆเดินสวยๆเดินมาสวยๆเด้
ลำตัวยาว เนื้อหนังก็ดีครับสีแดงใส่ได้ครับสีแดงก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ
หูครับ
จับได้รูปได้บ่ยายเวียดแม่นี่
ได้มองไหนลูกมองไหนได้เบิดครับ
เป็นลูกกระทบเด้อครับพี่น้องแม่นี่เป็นลูกกระทบออกลูกกระทบแน่จักหน่อยอยู่ หูอยากยาวอยู่แต่พอดีพัฒนาครับพี่น้อง เบิ่งครับเอาไปรุ่นเอา ว่าจะผสมพันธุ์บ่เขาก็ได้ผ่านรอบหนึ่ง
แต่คือจะติดอะไรหีหดคนนั่นล่ะ
รอบกว่าๆอาจจะติดอยู่เนาะยายเวียดเนาะ
หีมันหดล่ะ
นี่ครับแข้งขากีบเรียบก็ถือว่าโอเคงามอยู่ครับพี่น้องบ่เบี้ยวบ่
ครับ
เหยินบ่ยาวเกิน
สูงให้ครับสูง
นะครับแข้งขาก็ถือว่าใหญ่ดีครับแข้งขา หางกะคู่หางกะงามอยู่ครับคู่หางแม่นี่งามอยู่เงาหางกะใหญ่ดี ถ่ายสูงร้อยสี่สิบห้าบวก จูงยางยักบาทแน่ยายเวทยางยักรอบนะ
เห็นไหม นี่
ยางให้พี่น้องกันเบิ่งยักรอบนะ
นี่เอาไป นี่
ครับเบิ่งท่ายงท่ายางครับพี่น้อง หนาดีอยู่ครับแม่นี่หนาดีอยู่ จากมีผอมแม่จักหน่อยเห็นสีโครงน้อยนึง กับบ่น่าเกลียดครับหรือว่าใส่ได้ครับรุ่นนี้ ข้อยกข้อย่อดีอยู่ครับ สะดือกะ ใส่ได้ธรรมดาครับพี่น้องสะดือ มีย่านแหน่หน่อยนึง แต่ก็ถือว่างามอยู่ครับ เบิ่งครับ หนึ่งแสน สามหมื่นห้าพันบาทเนาะยายเวทเนาะ นี่ครับตัวที่แรกบ่เอาตัวเมืองตัวที่สองบาทนี่ยายเวทเอาตัวที่สองมาพี่น้องกันเบิ่ง ตัวที่สองนี่ผสม เค เอฟ สามหนึ่งได้สี่เดือนมีใบมีหลอดครบครับพี่น้องรับประกันทองพร้อมเนาะยายเวทเนาะ รับประกันทองพร้อมเดี๋ยวเอาใบหลอดให้เบิ่งก่อนเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ใบหลอดครับ ใบหลอดครับวันที่ผสมยี่สิบห้ามกราคม หลอดครับ ครับ มาเบิ่งแม่ที่สองครับบาทนี้หน้าหนาตันตันอ้วนๆพี่ๆเลยครับแม่นี่ ท้อง สี่เดือน
สี่เดือนค้ำประกันทองครับ
คำประกันท้องคำประกันม่านให้พร้อมครับแม่นี่ เบิ่งครับ แม่นี่ท้ายสูงร้อยเลยยายเวท
ร้อยสามสิบห้าครับ
ท้ายสูงร้อยสามสิบห้าเด้อครับพี่น้องแม่นี่ท้ายสูงร้อยสามสิบห้า ลูกที่ไรแล้วยายเวท
ลูกสองครับ
ลูกสองในท้อง
ท้อง
ลูกสองในท้องได้ลูกมาแล้วหนึ่งตัว
ครับ
ลูกสองในท้องนี่ครับพี่น้องเบิ่งครับน้ำแมกใส่ออกน้ำแมกออก
หาครับ
รับประกันท้องพร้อมเนาะยายเวทเนาะแม่นี่เนาะ
ครับรับประกันทองครับ
ตำหนิมีบ่นมตอกนมจริงขาทุกขาถอน
นี่ครับ
สวงสุดหางดอกบ่มีเนาะซุ่มนี่
ครับรับประกันเบิดครับ
รับประกันน้ำนี้รับประกันทองเนาะแม่นี่เนาะยายเวท เป็นแม่ลูกแรกพาลูกสองในท้อง
ในห้อง
รอไปรุ่นเอาครับพี่น้อง ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง
รับประกันทองครับ
ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง สี่เดือน นี่ครับ เป็น บามันลูกผสมครับเนื้อหนังหนาครับแม่นี่ ความยาวความลึกได้เลยครับสีแดงดี แข้งขากะ กีบเรียบกะงามพอดีครับพี่น้องงาม สีสะดือกะมี ย้อนแน่หน่อยหนึ่งนิดหนึ่งครับ แข้งขาใหญ่ดีครับมึงครับ หน้าหนาตันตันครับผู้ใดมักหน้าหนาตันตันว่าเฟียมนี่ก็น่าเลี้ยงน่าซื้อน่าเลี้ยงครับเอาไปรุ่นเอา ตัวผู้หรือตัวแม่เอาครับบานนี้ ความใหญ่ความหนานี่ได้การเลยเนาะยายเวียดเนาะ
ครับคำใหญ่คำหนาไหนครับ
ความใหญ่ความหนาความลึกนี่มีให้เห็นเลยครับพี่น้อง ความสูงนี่ร้อยสามสิบห้าเนาะความสูง
ครับร้อยสามสิบห้า
สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบ เบิ่งครับตำนี้กับบ่มีเนาะยายเวทเนาะตำนี้
บ่มีครับ
หาเบอร์โทรยักรอบนะยายเวท
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับพี่น้องเบอร์โทรยายเวทเด้อครับเปิดเวลาไปไหนก่อนยายเวท
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันครับต่อรองได้ครับ
เปิดไว้หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทต่อรองราคาได้เนาะยายเวทเนาะ
ถือใจตรงสี่ร้อยโลครับ
ถือใจส่งฟรีร้อยกิโลครับพี่น้องสองตัวเด้อครับพี่น้องสองตัว
ผ่านปั๊บ
ตัวนี้รับประกันท้องอีกตัวตัวที่แรกนะ อ่าเพิ่นบ่ยังได้รับประกันเด้อครับเพราะว่าเขาก็ผ่านเพิ่นได้ตรวจได้ เขาก็ผ่านรอบไปประมาณเดือนหนึงนี่แหละครับ แต่ว่าเอาให้พี่น้องเอาไปรุ่นเอา <coughs> เบิ่งครับ ตันหนาลึก ความยาวก็ได้ครับ แม่นี่ สร้างน้อยก็ว่าได้ครับ เบิ่งครับ เหลี่ยมเมาเมาเลยครับพี่น้อง จนเหลี่ยม
หูครับ
หูอยู่เนาะในเวทเนาะ
ครับยกหูได้ลูกหูได้เบิดครับ
จับได้รูปได้ บายได้ เบิ่งครับพี่น้อง หูดีครับหูดีแม่นี่ ใครสนใจก็โทรมาต่อรองกับ ยายเวทเพิ่นได้ครับหรือว่าพี่น้องที่เขามาเบิ่งโตจริงกะอยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับชมตัวจริงต่อรองราคากับเพิ่นอยู่หน้าคอกได้เลยครับพี่น้อง เพิ่นว่าส่งฟรี ฮอดเฮียนร้อยโล เนาะแม่นบ่ยายเวท
ครับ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 
ส่งฟรีฮอดเฮียนร้อยโล ส่งฟรีร้อยกิโลครับพี่น้องส่งฟรีร้อยกิโล
หอดเพื่อนกัก
ส่วน กอดแต่ก็ฮอดเฮียนคือเก่าแล้วครับพี่น้องก็เว้าถือใจกันกับเพิ่น ต่อรองราคาก็ได้ราคานี่ก็ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทก็ต่อรองราคาได้อีกเนาะยายเวทเนาะก็บ่แม่นราคาเอาเนาะโทรมา
แยกก็ได้แยกก็ได้
แยกได้ยกได้แยกได้
ครับ
โอเคเลยเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นน้ำครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ นี่ครับสองตัวนี้เด้อครับหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาท ต่อรองราคากับเพิ่นได้เลยครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม